สวัสดีครับผมพีทนะครับก็ทาง GuitarThai เราเนี่ยได้มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าสำหรับแบบ ผู้เริ่มต้นที่จะเล่นกีตาร์เนี่ยมีงบประมาณสักประมาณ 20,000 บาทเนี่ยจะสามารถหาซื้อกีตาร์กับแอมป์อะไรได้บ้างเพื่อที่จะเอามาฝึกเล่นหรือว่าอาจจะเป็นชุดที่ใช้สำหรับฝึกซ้อมนะครับเราก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาตระเวนตามร้านกีตาร์หลายๆร้านนะครับเพื่อดูว่าแต่ละร้านเนี่ยในงบประมาณ 20,000 บาทเนี่ยเขามีอะไรมานำเสนอเราบ้างนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ Theera Music นะครับแล้วก็ผมอยู่กับน้องแบงค์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแบงค์ครับสมมุติว่ามีลูกค้าเดินเข้ามาบอกว่าพี่ครับผมมีเงินงบอยู่
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
20,000 บาทเนี่ย ทางธีระมีอะไรนำเสนอบ้างครับ
ถ้า 20,000 บาทนะครับก่อนอื่นเลยอยากจะแนะนำเป็นแอม
ครับ
Boss
ตัวนี้
คาตานะครับผม
อันนี้เป็นคาตานะ50 วัตต์
ใช่ครับผมเป็น 50 วัตต์
ครับผม
จุดเด่นก็คือเป็นแอมดิจิตอลที่ให้ sound เหมือนแอมหลอดมากที่สุดใน
ครับ
range ราคาประมาณนี้ครับผม
มีเอฟเฟกต์ในตัวด้วย
มีเอฟเฟกต์ในตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแตกแบบ
ใช่ไหมครับ
crunch หรือจะเป็นพวกแบบ lead เป็น bowl sound คือแตกหนักอะไรแบบนี้
ฮะ
แล้วก็ยังมีภาค modulation พวก delay พวก
ครับผม
chorus พวก reverb อะไรแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับลดวัตต์ได้เผื่อบางคนอยากซ้อมเบาๆที่ห้อง
เบาๆ
แล้วก็ยังต่อซอฟต์แวร์ได้ด้วย
ต่อตรงได้ด้วยใช่ไหม
ตัวนี้พบกับเสียงข้างในอีกประมาณ 50 กว่าแบบ
ก็ GuitarThai เคยรีวิวแล้วใครสนใจไปดูได้ทีนี้ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
ครับผม ตัวนี้ราคา 7,000 กว่าบาทครับ
7,000 กว่าบาททีนี้สมมติเราได้แอมป์ละ 7,000 กว่าบาทเป็นแอมป์ที่มีหลาย
ครับผม
channel มี clean มี crunch มีแตกครบเลยมีเอฟเฟกต์ครบ
ใช่ครับ เรียกได้ว่าเล่นได้กว้างหลากหลายแนวเลย
เราก็จะต้องอยากได้กีตาร์ถูกไหมครับมาเล่นคู่กับแอมป์มีกีตาร์อะไรแนะนำบ้างครับ
ใช่ครับ ทีนี้ งบที่เหลือเรามาดูกีตาร์ราคาประมาณหมื่นบวกลบ
ก็ประมาณ หมื่นบวกลบเนาะครับ
ก็จะเป็น กีตาร์ Spear ครับ
ลองหยิบออกมาได้เลยไหมครับมีตัวไหนบ้าง
กีตาร์ Spear เนี่ยจะมีทั้งหมดที่เป็นรุ่นขายดีนะครับ ผมเอาตัวอย่างมาประมาณ
เราดูอันนี้ก่อน
4 รุ่น
โอเคเอาทรงแบบนี้ก่อน
นี่
ทรงเหมือนเป็น double cut
double cut มี 2 วาริงนี้
Spear นี่เป็นกีตาร์เกาหลีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นแบรนด์เกาหลีครับผม
แบรนด์เกาหลี ครับผมตัวนี้เป็นยังไงครับ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็น double cut ที่ใส่ EMG มา
ครับผมอย่างตัวนี้เป็นยังไงครับ
ตัวนี้นะครับ เป็น double cut ที่ให้ sound ค่อนข้างพุ่งแรง เพราะว่าตัวนี้เป็น EMG
เป็น EMG HZ นะครับเป็น passive เนาะ
ใช่ครับผม เป็น passive ตัวนี้ครับผม
ครับ
มีสวิตช์สามทางง่ายๆ ตัด single coil ได้
ครับผม แล้วก็โอ้เป็น neck through ด้วย
ใช่เป็น
นะครับแล้ว
neck through ครับผม นี่
อันนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ
ตัวนี้ T300 ครับผม
อันนี้คล้ายๆกันไหม
คล้ายๆกันตัวนี้เป็นซีรีส์เดียวกันเป็น T200Q ครับ
ดึงได้เหมือนกัน
ตัด single coil ได้เหมือนกันครับ ปิกอัพเป็นของ Spear เป็น humbucker
ก็สามทางเหมือนกัน String Through Body เหมือนกัน
สามทางเหมือนกันครับใช่ครับ
นะครับและอีก2ตัวนั้นโหตัวแดงนั้นสวยมากเลย
อีก 2 ตัวเนี่ยจะเป็นทรงที่ เรียกง่ายๆว่าเป็น Les Paul
single cut เนาะ
เป็น single cut ครับ ถ้าชอบหน้าตาดั้งเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาตัวนี้เป็น
ชื่อรุ่นอะไรเอ่ย
RD 250 อันนี้เป็นตัวเด่นๆเลยของ
ครับผม
Spear นะครับ
ครับ
ก็จะมีหน้าตาที่คล้ายๆเป็น Les Paul
เหมือนเป็น Les Paul Custom ครับ
original ปกติ ใช่เป็น custom ตัวนี้ก็จะมี humbucking ครับของ Spear แล้วก็มีนี่
ครับ
volume tone
สองชุดนะครับหนึ่งวัน
สองชุด
สองแล้วตัวนี้นะครับตัวนี้สวยมากเลย
ใช่ ตัวนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ตัวนี้ มันจะค่อนข้างพัฒนาไปจากทรงแบบ single cut ปกติหรือ Les Paul ปกติก็คือ
ครับ บางลงด้วย
นี่บางลง เบาแน่นอนสำหรับคนที่แบบว่าบ่นว่าเอ้ยทรงนี้มันหนักอะไรแบบนี้
ครับ แล้วก็มี แขนโยก
ใช่ของ Wilkinson ด้วยครับตัวนี้
ครับแล้วก็
แล้วก็ P90 1 แล้วก็ humbucker 1ครับ
ครับผม
ครับพร้อม volume tone
ชื่อรุ่นอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้ RD 220T ครับผม
แล้วก็มี frame top สวยงาม
ใช่สวยงามเลย
นะครับ ก็เรียกว่า ตัวกีตาร์ Spear พวกนี้อยู่ราคาประมาณหมื่นบวกลบ
หมื่นบวกลบครับ
อ๋อรวมกับ amp แล้วก็ยังน่าจะเหลืองบอยู่อีกนิดนึง
ใช่ครับผม
2,000ได้ไหม
ได้ครับผม
มีอะไรนำเสนอไหมครับ
นี่เลยครับ
เดี๋ยวเราเก็บกัน
เดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหมครับ
ผมหยิบมาจากทางนี้ดีไหม หรือว่าถือไว้เลยเนาะ สำหรับถ้างบเหลือ
ครับนิดหน่อย
1,000 2,000นิดๆหน่อยๆนี่เรามีสายเคเบิลของนี่ครับ Totec
โอเคของแซมสันสองรุ่นต่างกันยังไงเอ่ย
ของ Samson ใช่ สองรุ่นต่างกันคือบางคนชอบเป็นสายถักแบบว่า sound แบบวินเทจวินเทจเด้งๆหน่อยคือเป็นตัวนี้
เป็นเทจหน่อยครับ
สำหรับคนที่เล่นอยากได้ sound ครบถ้วน sound แบบ high def อะไรแบบนี้อะไรเรียกแบบนั้นก็ได้ก็จะเป็นสายรุ่นนี้ครับแพงกว่านิดหน่อย
อ๋อโอเคนะครับแล้วก็มีอันนี้ใช่ไหม
แล้วแต่ ตัวนี้ครับตัวนี้เป็น TU10 เป็น tuner ของ Boss หนีบหัวใช้งานง่ายเลยตัวนี้
ครับผม ก็เรียกว่ารวมๆหมดเนี่ยก็น่าจะอยู่งบประมาณ 20,000 บวกลบ
ใช่ครับผม
นะครับทีนี้ถ้า ใครสักคนที่เล่นจริงจังขึ้นมีงบมากขึ้นสมมติตีว่าสัก
ครับ
50,000 บาท
สัก 50,000 บาทนะครับ
มีอะไรนำเสนอไหมครับ
จริงๆแล้วอยากแนะนำตัวนี้เป็น Effect Multi Effect รุ่นท็อป ของ Boss เป็น GT พันครับ
Boss GT พัน ราคาประมาณ
ราคาประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนชุดเมื่อกี้ 20,000 บวกนี่ 30,000 ก็ได้ละชุดหนึ่ง
อะไรแบบนี้ใช่
ขำๆ
<laughs> ขำๆไปครับ
นะครับพอได้พอได้ ทีนี้แล้วถ้าเกิดอยากได้ sound ลักษณะเหมือนอยากอนาล็อกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรแนะนำบ้างไหมครับ ในงบประมาณ 50,000 กีตาร์ก่อนไหม
50,000กีตาร์ก่อน
แอมเกี่ยวกีตาร์รวมกันสัก 50,000
ได้ครับเราแนะนำเป็น
มีอะไร
Godin เลยครับ
มีอะไรบ้างหยิบแผ่นออกมา
ด้านนี้ ลองดู
อันนี้รุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับผมครับผม
ตัวนี้ก่อนตัวนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็น Godin Summit Classic SG
ครับผม
เป็น single cut นี่
รุ่นใหม่
เหมือนกัน
single cut
จะมีตัวนี้ครับ bridge แบบนี้เนาะ แล้วก็มีเป็นปิกอัพของ humbucker ของ Godin ครับใช่แล้วก็ 2 ชุดเหมือนเดิมครับผม3 แก๊กง่ายๆตัวนี้เป็น
ก็แดงเองแล้วก็ 2 volume 2โทนเหมือนกัน นะครับ และอย่างตัวนี้นะครับ
Session Limited
Limited ด้วยนะครับ
Limited ด้วย
ก็เป็น single double cut ใช่ไหมคอขาว
เป็น double cut ครับผม
ไปครับ single hum
มี tremolo ตัวนี้ได้
โอ้ย Seymour Duncan ด้วย
Seymour Duncan ครับผม
ครับ
สามารถตัดนี้ได้ด้วย single coil ตัด single coil ได้
พวกนี้ก็ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาประมาณ 20,000 กว่า
กว่า แล้วก็จะมีตรงนั้นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมหยิบขึ้นมา
ถึง 20,000กว่า ครับผม
อันนี้ก็เป็น session เหมือนกันเนาะแต่ไม่ limited
เป็น session ครับ ตัวนี้เป็น session ธรรมดาก็คือตัวนี้จะไม่ได้ปิกอัพแบบ
session ธรรมดา
Seymour Duncan
ก็ราคาน่าจะถูกกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง
ถูกกว่าครับอยู่ 20,000 นิดๆครับผมนิดเดียว
ครับซึ่ง godin ทั้งหมดนี้เป็นกีตาร์แบรนด์แคนาดาแต่ประกอบในอเมริกาใช่ไหม
ใช่ครับ มีประกอบอเมริกาครับในรุ่นเป็น session นะครับแล้วก็มีทำที่แคนาดาเป็นพวก
ครับผม
Summit
Summit นะครับก็ประมาณ
ใช่ครับผม
20,000 กว่าๆทีนี้แอมป์ล่ะครับถ้าในงบเราเหลืองบอยู่ประมาณ
ใช่ครับ
20,000 กลางๆมีอะไรแนะนำบ้าง
ถ้าเป็นแอมตอนนี้อยากแนะนำ Boss Nextone
ตัวนี้เลย
ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับต้องเป็นตัวนี้
ครับมัน เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นแอมที่มีระบบ Tube Logic ข้างใน คือเป็นการจำลองเป็น tube amp
ครับผม
มีความเป็นอนาล็อกมีอะไรอย่างนี้แล้วก็จำลองเสียงของหลอดได้ถึง
ครับ
4 เสียง
พอภาค power amp ตอนนี้อ่านตามนี้เลยมี EL84 EL34 ก็เหมือน
ใช่ครับผม
Vox แล้วก็ Marshall เนาะ
ครับผม
6V6 กับ 6L6 ก็เหมือนเป็นพวก Fender ตู้เล็กๆแล้วก็
Fender ใช่ครับ
6L6 เป็น Fender พวก Twin Reverb หรือพวก Mesa Boogie เนาะ
ใช่ครับ ตามนั้นเลยครับ
ครับผมอันนี้คือรุ่นใหม่สุด
รุ่นใหม่สุดครับของ Boss
ทีนี้แล้วถ้ารุ่นได้ยิน Blue Cube เราได้ยินกันมานานแล้วมีไหมในงบประมาณนี้
ใช่มี Blue Cube ครับ มีครับผมนี่ เป็น Blue Cube Stage ตัวนี้ครับอยู่ 20,000 นิดๆเหมือนกัน
ตอนนี้เหมือนกันก็ Blue Cube ก็น่าจะออกเหมือนแบบเล่นเน้นเล่นบลูส์พวกบลู
ราคา เล่นบลูส์ตามชื่อครับผม
ครับผม
เพราะว่าตัวนี้จะมี เป็น Tube Logic เหมือนกันแต่จะเป็น sound ของเขาตู้ของเขาเลย
ครับก็ไม่ได้เลือกได้เยอะเหมือนตัวนั้น
แล้วก็จะมี ถูกต้องครับ
ครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ชอบ
ใช่แล้วก็จะมีอีกถ้าสำหรับบางคนชอบสไตล์แจ๊ส
ครับ
อะไรแบบนี้นี่เลย JC
Jazz Chorus รุ่นในตำนาน
หลายๆคนก็จะรู้จักในตำนานอยู่แล้วเป็น Jazz Chorus นะครับตัวนี้เป็น 40 วัตต์
ก็อยู่ในงบเหมือนกัน 40 วัตต์โอเคมันเรียกว่าเหมือนเราได้กีตาร์ทำอเมริกา
ครับผม ใช่
หรือทำแคนาดา
แล้วก็ใช่
บวกกับแอมมีให้เลือกเลยว่าอยากได้ character แบบไหน
อยากได้ character แบบไหนแล้วแต่เรา
ก็อยู่ในงบน่าจะประมาณ
select เลือกไปเลย
ใกล้ๆประมาณ
ใช่ครับ
50,000นะครับโอเคครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองเข้ามาลองเลือกดูที่
ครับผม
Theera Music ได้เลยมาลองมาถามน้องแบงก์ก็ได้นะครับยังไงวันนี้ก็เราลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูกันเทปหน้าเราพาไปร้านไหนนะครับในโจทย์เดียวกันนะครับวันนี้ผมกับแบงค์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มาได้เลยครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ